วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนคร วัดเก่าแก่ เกจิอาจารย์หลายรูป เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ ตัววัดสวยงามมากเลยครับ มีการนำเอารากไม้หรือว่าต้นไม้เก่าๆเนี่ยนะครับ มาทำเป็นเสาสวยงามครับ แล้วก็สามารถชมวิวสกลนครได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ที่ขึ้นชื่อก็คือการแกะสลักพระพุทธรูป หรือพุทธประวัติลงบนก้อนหิน และหน้าผาได้อย่างสวยงามอลังการมากเลยนะครับ สามารถเยี่ยมชมความละเอียด และก็ความพิถีพิถันในการแกะสลักด้วยพลังศรัทธา นอกจากนั้นที่วัดถ้ำผาแด่นยังมีพระพุทธชัยราชานะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ ให้สักการะขอพรกันด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครครับ มาวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะครับ อย่าลืมเขียนตุงมงคล เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอพรให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ที่นี่ยังมีรอยพระพุทธบาทให้สักการะบูชากันด้วยนะครับ มาสกลนครห้ามพลาดวัดถ้ำผาแด่นครับ